สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวราศีมกรนะคะ ช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมค่ะ มาดูกันนะคะว่าชาวราศีมกร โชคชะตาความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับชาวมังกรทุกท่านก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับคนที่ยังติดตามคลิปดวงเอ่อคลิปความรักแล้วก็คลิปดวงทั่วไปอยู่นะคะ ขอขอบคุณด้วยใจค่ะ แล้วก็สำหรับผู้ที่ติดตามใหม่ด้วยนะคะ ขอขอบคุณมากๆค่ะ มาดูกันนะคะว่าชาวมังกรช่วงนี้เป็นยังไง ชาวมังกรคะสำหรับคนที่มีคู่รักมีครอบครัวค่ะอ่าถ้าจะให้บอกว่าถ้าสมควรต้องระวังเรื่องอะไร ระวังเรื่องอาการเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะคนคุณก็ได้คู่ของคุณก็ได้ให้ระวังสักนิดนึงนะคะ อาจจะมีประสบปัญหาเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ หรือช่วงนี้อาจจะเข้าลักษณะที่ว่าหน้ามืดนะคะ วิงเวียนศีรษะอะไรแบบนี้นะคะ หรือแม้แต่กระทั่งว่าให้ระมัดระวังในเรื่องของธุรกรรมนะคะ เรามองแบบนี้ว่าให้ระมัดระวังในเรื่องของธุรกรรมการเงินในครอบครัวนะคะ ถ้าคุณจะมีเรื่องของเอ่อลงทุนอะไรช่วงนี้นะคะ เรามองว่าให้ระวังเรื่องของธุรกรรมการเงินช่วงนี้เท่านั้นนะคะ ต้องบอกแบบนี้นิดนึงสำหรับเอ่อเรื่องราวในภายในครอบครัวค่ะนะคะ แต่เรามองว่าช่วงนี้ชาวมังกร อารมณ์ของคุณเครียดวิตกกังวลนิดนึงนะคะ มันมีบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่คุณรู้สึกว่าคุณอาจจะต้องหาหนทางแก้ไขหรือเปล่าเอ่ยนะคะ โดยเฉพาะบางท่านของชาวมังกรในเรื่องครอบครัวเรามองว่าคุณเครียดเรื่องบุตรอยู่นะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวมาดูนะคะว่า คนที่มีประเด็นค่ะ จะเป็นยังไงบ้างนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งว่าชาวมังกรคะช่วงนี้คุณวิตกกังวลไหมนะคะเอ่อคู่ของคุณอาจจะทำตัวนอกลู่นอกทางหรือเปล่าเอ่ยหรือคู่ของคุณรู้รู้สึกว่าลักษณะไม่ค่อยดูแลเอาใจใส่หรือเปล่า อันนั้นก็มีส่วนด้วยนะคะ อันนั้นก็แค่ว่าจริงๆแล้วในความเป็นครอบครัวก็แค่ว่าหันหน้ามาปรับความเข้าใจกัน อันนั้นก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะ แต่เรามองว่าให้ระวังเรื่องสุขภาพร่างกายนะคะ สำหรับคนที่มีประเด็นค่ะ คนที่มีประเด็นเราเห็นว่าช่วงนี้นะคะ อารมณ์ของคุณนะคะ อาจจะมีอารมณ์หวนนะคะ หรือว่าอาจจะมีอารมณ์ความรู้สึกว่าเออไปคิดถึงคนคนนั้นของคุณอยู่หรือเปล่าเอ่ยทั้งทั้งที่คุณพักใจมาแล้ว ทั้งทั้งที่คุณเหมือนกับคุณโอเคมาแล้วระดับหนึ่งแล้วนะคะ คุณเว้นระยะห่างมาแล้ว แต่เราเห็นว่าอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดของคุณนะคะ คุณอาจจะหวนกลับไปคิดถึงเรื่องราวตรงนี้ก็ได้นะคะ แต่เรามองว่าลักษณะคุณนะคะของชาวมังกร มันมีอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่า คุณรู้สึกว่าเอ๊ะก่อนหน้านี้คุณเคยให้ความรักเขาเคยมอบใจให้เขา แล้วสิ่งที่ได้รับกลับคืนเนี่ยมันเหมือนกับว่าทำไมมัน มันไม่สมเหตุสมผลสมน้ำสมเนื้อนะคะนี่แหละอาจจะเป็นเรื่องราวที่คุณอาจจะไปหวนคิดถึงวิตกกังวลนะคะหรือไปคิดถึงเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมาว่าทำไมมันเป็นแบบนั้นแต่ตอนนี้เราก็เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวตนของคุณน่ะนะคะคุณเริ่มพักใจแล้วนะคะคุณเริ่มมองเห็นคุณค่าตัวเองมากขึ้นมานิดนึง นะคะหรือแม้แต่กระทั่งว่าเอ่อ เรามองว่านะคะ สิ่งที่คุณเผชิญนะคะคือหนึ่งเขามีตัวเลือกคนอื่นหรือเขาทำอะไรที่นอกลู่นอกทางทำอะไรที่มันผิดศีลธรรมนะคะแต่ตอนนี้เราเห็นว่าคุณเว้นระยะห่างกันแหละพักใจแล้วแหละนะคะเริ่มมองเห็นว่าตัวเองก็เริ่มอยู่ได้เข้มแข็งมากขึ้นเริ่มให้กำลังใจตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะนี่คือเรื่องราวของคนที่มีประเด็นค่ะเดี๋ยวมาดูนะคะว่าเขาคนนั้นของชาวมังกรนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ อาจจะไม่ได้ตรงนิดนึงนะคะหรืออาจจะสลับตำแหน่งกันก็ได้นะคะต้องบอกนิดนึงก่อนค่ะ ชาวมังกรเป็นยังไงบ้างเอ่ยมาดูกันนะคะว่าเขาคนนั้นของคุณค่ะ โอ้โห โอเคเราคิดว่านะเรื่องราวตรงนี้ที่มันลดระดับกันนะคะเว้นสถานะกันหรือห่างกันนะคะเราเชื่อว่ามันเป็นเรื่องราวของการจับโป๊ะได้หรือเปล่าเอ่ยว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไปมีคนอื่นนะคะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำตัวนอกลู่นอกทางทำตัวผิดศีลนะคะตรงนี้นะคะมันย่อมเกิดขึ้นว่าอาจจะไปโดนจับโป๊ะได้แหละมันก็เลยต้องโดนลดระดับนะคะตรงนี้แต่ตัวเขาเองณปัจจุบันนี้เขาก็รู้อยู่แล้วว่าว่าหนทางที่ว่าจะ กลับมาเป็นแบบเดิมนะคะกับคุณมันค่อนข้างเป็นไปไม่ได้นะคะอะไรต่างๆนานามันก็เหมือนกับว่ามันเป็นไปไม่ได้อีกต่อไปละนะคะมันมีเรื่องราวของคนรอบข้างเข้ามาเกี่ยวข้องปัญหาคนในครอบครัวไม่เห็นด้วยปัญหาของผู้ใหญ่ในครอบครัวไม่เห็นด้วยหรือแม้แต่กระทั่งว่าปัญหาตรงนี้มันเกิดจากคุณสองคนก็ได้ที่ว่าคุณมีอารมณ์ซึ่งกันและกันนะคะอารมณ์ตรงนี้มันก็เลยต่างคนต่างแยกตัวออกมาเลยนะคะอารมณ์มีปากเสียงมีเรื่องของการถกเถียงมีเรื่องของการเอาชนะกันด้วยนะคะอันนี้แหละค่ะคือสิ่งสำคัญนะคะที่ทำให้ลดระดับเนี่ยค่ะมันขึ้นมาว่าเป็นการจับโปะได้เพราะเพราะว่าไปมีความลับปกปิดคุณนะคะหรือแม้แต่ครั้งเข้าไปแอบคบหาดูใจกันกับคนอื่นนะคะตรงนี้คนอื่นตรงนี้อาจจะเป็นคนใกล้ชิดเขาก็ได้คนผู้ร่วมงานเขาก็ได้ลูกน้องในที่ทำงานอันนี้ก็ได้ทั้งหมดนะคะตรงนี้ที่เกิดขึ้นหรือใครก็ได้ค่ะนะคะอันนี้ไม่จำเป็นจะต้องว่าเป็นลูกน้องในที่ทำงานหรืออะไรแบบนี้แต่อาจจะเป็นใครก็ได้นะคะที่ใกล้ชิดเขานะคะตรงนี้ที่เขาไปแอบมีความสัมพันธ์เราเชื่อว่ามันเป็นความเป็นการแอบมีความสัมพันธ์ลับๆไม่ใช่เป็นการแค่แค่แอบแอบคุยนะคะแต่เป็นการจับโป๊ะได้มันก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันแยกนะคะแยกตัวกันออกมา เว้นสถานะกันออกมาลดระดับกันออกมานะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวมาดูนะคะว่าความในใจของชาวมังกรค่ะว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ เป็นยังไงบ้างคุณคิดยังไงบ้างนะคะ ว้าว ใครกันแน่ที่เจ้าชู้หืม ชาวมังกรบอกว่าคุณรู้ว่าเรื่องราวที่มีเรื่องราวของคนอื่นเข้ามาเนี่ยเรื่องราวที่มีตัวเลือกเข้ามาเนี่ยเรื่องราวที่เขาไปทำตัวเจ้าชู้อ่ะเพราะความรักจริงๆแล้วระหว่างคุณกับเขาอ่ะมันน่าจะมีประเด็นกันก่อนหน้านี้หนึ่งมันเป็นเรื่องของความจืดจางในความสัมพันธ์มันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่ยื้อกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะมันเหมือนกับมันไม่มีอะไรดีขึ้นจนมีคนอื่นเข้ามาแทรกนะคะนี่แหละค่ะคือความในใจที่คุณอยากจะสื่อออกมาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันเหมือนกับว่าคุณเริ่มจะคิดด้วยเหตุและผลตัดสินใจไตร่ตรองถี่ถ้วนแล้วนะคะว่าโอเคนับจากนี้ไปคุณอาจจะต้องเผชิญ เอ่อเผชิญชีวิตตามลำพังแล้วล่ะนะคะแต่ในใจของคุณอ่ะ มันเหมือนกับว่า คุณไม่ยอมแน่ๆกับเรื่องราวตรงนี้นะคะคุณไม่ยอมเลยค่ะนะคะด้วยความที่เป็นมังกรแล้วด้วยนะคะคุณจะไม่ยอมลดศักดิ์ศรีลดเกียรติตัวเองนะคะเอ่อให้มีเรื่องตรงเนี้ยเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องราวของความรักนะคะ แล้วคุณก็รู้ว่า อืมตรงนี้นะคะคือลักษณะเขาอะนะคะให้ค่าคนอื่นเรามองว่าเขาให้ค่าคนอื่นมากกว่านะคะที่คุณคุณยอมยอมยอมเขาเรียกว่าอะไร เรียกว่ายอมต่างยอมถอยห่างออกมานะคะแล้วเราก็เชื่อว่าการยอมถอยห่างตรงนี้มันเป็นการยอมถอยห่างทั้งคุณแล้วก็เขาส่วนตัวเขาเองมันก็น่าจะจืดจางพอสมควรแล้วล่ะนะคะที่เขาไปทำตัวแบบนี้มันเป็นเรื่องของความเจ้าชู้นะคะไม่รู้จักพอนะคะ อืมแต่อย่าลืมนะคะว่ามันมีเรื่องของความรักความจืดจางมันมาก่อนหน้านี้ละที่ว่ามันเป็นประเด็นสำคัญนะคะทำให้เขาเปลี่ยนแปลงไป โอเคค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะมันชัดเจนมากตรงที่ว่าถ้าคุณเป็นแฟนกันกับเขานะคะเราก็เห็นว่า ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มันเป็นความสัมพันธ์ที่เขาไม่ได้ชี้ชัดกับคุณอ่ะไม่ได้ให้ความมั่นคงอะไรกับคุณนะคะเอ่อเป็นความสัมพันธ์ที่เขาก็คบหาคุณแต่เป็นการคบหาแบบเลื่อนลอยนะคะไม่ได้ว่าโหจะต้องแบบว่าชัดเจนมากมายนะคะนี่คือสำหรับคนที่คบหาดูใจกันแต่ถ้าคนเคยเป็นครอบครัวเราเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าความเป็นครอบครัวน่ะนะคะอ่ามันมีอะไรที่มันจืดจางนะคะทำให้เขาไป รักสนุกนะคะเราต้องใช้คำว่ารักสนุกลองไป มีคนอื่นเข้ามาแทรกนะคะแต่การรักสนุกของเขาอ่ะมันดันเป็นปัญหา ใหญ่โตขึ้นมานะคะตรงนี้บางท่านชาวมังกรนะคะอาจจะมีเรื่องราวโดยเฉพาะคนที่เป็นครอบครัวอาจจะมีเรื่องราวคาราคาซังหรือเปล่าเอ่ยในเรื่องของทางนิตินัยหรือเปล่าไม่ทราบได้นะคะตรงนี้มันเห็นขึ้นมาอีกช่องทางหนึ่งว่าถ้าคนเป็นครอบครัวกันมาก่อนหน้านี้ตอนนี้เว้นระยะห่างแต่มันยังอาจจะมีเรื่องราวคาราคาซังของทางนิตินัยรอเขาคนนั้นคือมาเคลียร์เคลียร์ให้ชัดเจนรอมาพูดคุยกันให้ชัดเจนอะไรประมาณนี้อันนั้นก็มีส่วนด้วยนะคะหรือบางท่านจบจริงๆนะคะต้องบอกแบบนี้ว่าบางท่านจบจริงๆค่ะนะคะเดี๋ยวมาดูนะคะว่าความในใจของเขาบ้างจะเป็นยังไงบ้างนะคะ โอ้ ความรักสนุกค่ะเขาบอกว่าเป็นความรักสนุกจริงๆนะคะที่ทำให้ ทำให้ชีวิตตอนนี้ มันเหมือนกับว่ามัน เขารู้ว่าคุณ คุณ เลือกที่จะตัดจบจริงๆนะคะเลือกที่จะจะตัดจบทั้งทั้งที่ว่าตัวเลือกอื่นมีอยู่แล้วช่องทางอื่นการแก้ไขปัญหาทิศทางอื่นมันมีอยู่แล้วนะคะแต่ทางนี้ทางนั้นมันเป็นเรื่องของเลือกเลือกเหตุผลเดียวเลยก็คือมาทางตัดจบนะคะ เหนื่อยหน่อยนะนะคะเขาก็บอกมาว่าเขาก็พยายามอยู่ได้แล้วล่ะนะคะตรงนี้มันเป็นเพราะเขาเองที่ทำอะไรไม่ดีเป็นเพราะเขาเองที่มีเรื่องของการนอกลู่นอกทางมีเรื่องของเขาเองเป็นเรื่องของเขาเองที่เขาอาจจะทำอะไรที่มันผิดศีลนะคะ มีเรื่องราวของความไม่ซื่อสัตย์ต่อความรักนะคะอันนี้นั่นแหละนะคะความผิดนะคะเรามองว่าความผิดหรือเรื่องราวที่จบกันเพราะสาเหตุตรงนี้เขาอาจจะรู้ตัวก็เป็นไปได้นะคะมันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าโอเคนับจากนี้ไปเขาก็คงมีบทเรียนราคาแพงแล้วล่ะนะคะบทเรียนตรงนี้มันอาจจะทำให้มันเหมือนกับว่า เขาต้องเผชิญนะคะนะคะเขาก็ต้องเผชิญเอ่อ เผชิญชีวิตตามลำพังคนเดียวเช่นเดียวหรือไม่ก็เช่นเดียวกับคุณที่เขาอาจจะทำเขาจะรู้ก็ได้ว่าทำให้คุณเผชิญชีวิตตามลำพังเพียงคนเดียวทำให้คุณเหมือนกับว่าเป็นโสดโสดแบบว่ามีเขาเรียกว่าอะไร มีบาดแผลนะคะตรงนี้มาดูค่ะแนวโน้มนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ในบางคู่อ่ะ ในบางคู่เราบอกอีกอย่างหนึ่งนะ ถ้าไม่ใช่เป็นครอบครัวกันนะคะความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยจริงๆแล้วก่อนหน้านี้เรามองว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่การคบหาดูใจกันสังคมก็รับรู้ผู้ใหญ่ก็รับรู้นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันมีคนหนึ่งเองที่ ต้องใช้คำว่าไม่รู้จักพอนะคะ ใช้เรื่องมีความเจ้าชู้เข้ามาเกี่ยวข้อง มาดูค่ะแนวโน้มนะคะว่าจะเป็นยังไง แนวโน้มของชาวมังกรค่ะนะคะชาวมังกรช่วงนี้นะคะแนวโน้มช่วงนี้ของคุณรู้สึกว่าตัวเองนะคะมีความเชื่อมั่นมั่นใจตัวเองมากขึ้นเริ่มอยู่ได้มากขึ้นนะคะคุณเริ่มให้ค่าความสำคัญในเรื่องของบทบาทหน้าที่การงานการเงินแล้วโดยเฉพาะเรื่องของการเงินของคุณการงานของคุณกำลังเป็นไปในทิศทางที่ดีก็ได้ด้วยกำลังมั่นคงนะคะมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าโอเคคุณอยู่ได้คุณไม่จำเป็นจะต้องมีความรักคุณก็อยู่ได้นะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะเขาบอกมาว่าคุณพักใจแล้วล่ะคุณปรับตัวเออขึ้นมาสองใบซ้อนเลยค่ะอ่าคุณพักใจแล้วจริงๆคุณปรับตัวปรับใจได้ละนะคะคุณจะเอาความคิดของตัวเองเป็นที่ตั้งละนับต่อจากนี้ไปนะคะโดยที่ว่าคุณไม่ได้สนใจเรื่องราวของความรักละนะคะคุณเหมือนกับว่าคุณปรับได้คุณปลงได้คุณเริ่มมองเห็นสัจธรรมบนโลกนะคะว่าโอเคในเมื่อความรักของคุณกับเขาเนี่ยมันไม่ประสบความสำเร็จคุณก็ เอ่ออยู่ได้นะคะตรงนี้มีรักครั้งใหม่เข้ามาคุณก็เหมือนกับว่าคุณไม่ต้องการด้วยนะคะบอกได้เลยว่าความรักครั้งใหม่ที่เข้ามาหาคุณเนี่ยอารมณ์ของคุณรู้สึกว่าคุณไม่ต้องการนะแนวโน้มนะคะ อารมณ์ของคุณรู้สึกว่าคุณก็เปรียบได้อย่าง ที่คุณรักนะคะไม่ได้ประสบความสำเร็จในเรื่องราวของความรักเลยที่รักกับไม่ที่รักกับไม่ได้ไอ้ที่ได้เข้ามาเนี่ยกลับจะไม่รักอะไรประมาณนั้นทำให้คุณรู้สึกว่าคุณปลงเรื่องของความรักละคุณให้ค่าในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินละแล้วอีกอย่างหน้าที่การงานการเงินของคุณกำลังมาด้วยนะคะกำลังเป็นไปในทิศทางที่ดีด้วยนะคะตรงนี้เดี๋ยวมาดูค่ะว่า แนวโน้มฝั่งเขาบ้างนะคะว่าจะเป็นยังไงนะ งานเงินกำลังเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะเรื่องความรักคุณแบบว่าพักแล้วแหละนะคะมีคนเข้ามาคุณก็ไม่ได้รีบตัดสินใจอ่ะคุณขอคิด โอ้โหนับจากนี้ไปคุณจะตัดสินใจให้รอบคอบเลยแหละนะคะตัดสินใจแบบว่าชัดเจนที่สุดขอชัดเจนที่สุดขอรอบคอบที่สุดนะคะตรงนี้ เดี๋ยวมาดูค่ะแนวโน้มฝั่งเขาบ้างนะคะว่าจะเป็นยังไงเรามองว่าฝั่งเขาต่างหากนะคะช่วงนี้นะคะหรืออนาคตอันใกล้นี้เขาอาจจะแอบอยากจะรู้ข่าวข่าวคุณก็ได้ด้วยความที่เขายังคงมีความรู้สึกว่าเออเขาอาจจะทำให้คุณเสียใจหรือมีอารมณ์ความรู้สึกว่าอ่าเขาหวนกลับมาคิดถึงอะไรประมาณนี้นะคะเนี่ยค่ะมันขึ้นมาให้ว่าเขาอะ อยู่ดีๆก็อยากจะส่องคุณอยู่ดีๆก็อยากจะรู้ข่าวคราวคุณนะคะแต่ทั้งรู้ทั้งรู้นะคะว่า เอ่อเขาเป็นผู้กระทำเรื่องราวตรงนี้นะคะมันทำมันก็เลยทำได้แต่เพียงส่องอย่างเดียวนะคะ ทำอย่างอื่นไม่ได้มากกว่านี้นะคะเพราะรู้ตัวเองว่าปัญหาเป็นคนสร้างนะคะ เป็นคนสร้างปัญหาด้วยตัวเองทั้งนั้นเลยนะคะ ส่องคุณไปด้วยแล้วก็ ถ้าจะบอกว่าแอบหวังไหมแอบหวังแอบรอบ้างนะคะแต่ก็ไม่ได้มา มาเป็นเรื่องใหญ่พอรู้ตัวนะว่าทำอะไรเอาไว้นะคะรู้ตัวว่าปัญหาที่ก่อเกิดอ่ะเขายังไม่เคลียร์เลยนะคะเขายังไม่ได้หันมาปรับความเข้าใจกันกับคุณเลยนะคะนั่นแหละค่ะนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าการที่เขาหนีปัญหานะคะอืมมันก็เลยทำให้เขาทำได้แต่เพียงส่องอย่างเดียว นะคะตอบมาให้แล้วล่ะนะคะทำได้แต่เพียงส่องอย่างเดียวค่ะนะคะเขารู้อยู่แล้วว่าปัญหาเนี่ยเขาเป็นผู้กระทำเป็นคนทำให้คุณเสียใจผิดหวังในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะนี่คือแนวโน้มของเขาค่ะที่ว่าอยากรู้ข่าวข่าวคุณนะคะมาดูบทสรุปของชาวมังกรค่ะคนที่มีประเด็นนะคะ ช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง ชาวมังกรบางท่านนะคะพูดคุยติดต่ออยู่คนทางไกลหรือเปล่าเอ่ยชาวต่างชาติหรือเปล่าเอ่ยที่คุณมีประเด็นมีปัญหามาเนี่ยนะคะทำให้คุณเขาคนนั้นอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณถอดใจละพอละพักดีกว่านะคะ อาจจะเป็นต่างเชื้อชาติต่างศาสนาต่างวัฒนธรรมอะไรต่างๆมันก็เลยเป็นปัญหาด้วยนะคะต้องบอกแบบนี้นิดนึง มาดูด้วยค่ะ บทสรุปค่ะนะคะก็บอกว่าบทสรุปของชาวมังกรคุณพักใจแล้วนะคุณปรับตัวปรับใจได้แล้วคุณเริ่มอยู่ได้แล้วคุณเริ่มยอมรับสภาพชีวิตแล้วเริ่มยอมรับสภาพในความรักครั้งนี้แล้วนะคะ ปรับได้ค่ะมีคนเข้าหาคุณคุณก็ไม่ได้ต้องการอะไรนะคะพอเหมือนกับว่าคุณยังไม่พร้อมเปิดใจให้ใครด้วยนะคะตรงนี้ แต่เขาบอกมาว่าชาวมังกรคะเร็วๆนี้ค่ะคนที่มีประเด็น นะคะ อ่ามีรักครั้งใหม่เข้ามาหาคุณนะหรือตอนนี้มีรักครั้งใหม่เข้ามาหาคุณก็ได้นะคะแต่มันเหมือนกับว่าหัวใจของคุณคุณท้อคุณไม่อยากจะสนใจในเรื่องราวของความรักคุณบอกว่าที่คุณเคยรักมากมายน่ะไม่เห็นจะประสบความสำเร็จเลยแล้วที่มารักคุณตอนนี้คุณก็ไม่ได้ค่อยจะเปิดใจด้วยแล้วคุณอีกอย่างหนึ่งค่ะเขาบอกมาว่าคุณกลัว คุณกลัวที่เข้ามาก็อารมณ์แบบเดิมไม่ซื่อสัตย์ในความรักนะคะคุณไม่อยากจะพบเจอใครมาทำร้ายคุณอีกต่อไปนะคะมีการโกหกมีการไม่ซื่อสัตย์มีการทำอะไรที่ว่าลับหลังต่อกันอันนี้คุณกลัวเจอแบบนั้นนะคะมันก็เลยทำให้คุณเหมือนกับว่าพักใจแล้วพอแล้วเรื่องความรักถึงมีคนใหม่เข้ามาก็พอแล้วไม่อยากจะดิ้นรนอะไรมากมายนะคะ ว้าวและอีกอย่างหนึ่งค่ะ คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยไม่อยากไปดูแลใครอีกแล้วอะนะคะที่ผ่านมาคุณอาจจะไปดูแลเขาคนนั้นของคุณอย่างเต็มที่ก็ได้คุณไปให้มอบใจเต็มที่เลยแต่สิ่งที่ได้รับกลับคืนมามันไม่เห็นคุณค่าอะไรนะคะคุณก็เลยไม่อยากจะไม่ไปมอบใจแบบนี้อีกต่อไปละนะคะนี่ก็คือบทสรุปของชาวมังกรเดี๋ยวมาดูคนโสดนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้าง อย่างน้อยๆชาวมังกรคุณยังมีคุณค่าสำหรับคนที่เข้ามานะคะต้องบอกนิดนึงคุณค่าของคุณยังมีนะสำหรับคนที่เขามาถูกชะตาต้องตาต้องใจคุณนะคะ มาดูอารมณ์คนโสดค่ะ โสดมกร โสดมกรมีความสัมพันธ์ครั้งใหม่ค่ะนะคะเป็นเรามองว่าน่าจะมีความสัมพันธ์ครั้งใหม่จริงแหละนะคะแต่อยู่ที่ว่าตัวตนของคุณอะ คุณไม่มีกำลังใจอยากจะเปิดใจยอมรับใครหรือเปล่านะคะเขาบอกมาว่าคุณสงสารหัวใจของตัวเองอะนะคะหัวใจของตัวเองบอบช้ำมานะคะแล้วเรื่องราวในอดีตมันยังคาใจคุณด้วยนะคะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณระแวงนะคะในความสัมพันธ์ครั้งใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นแต่เขาบอกมาว่าเป็นความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะคะที่อาจจะปรับเปลี่ยนทัศนคติของชาวมังกรเองก็เป็นไปได้นะคะ เนี่ยค่ะมาในรูปแบบเต็มด้วยนะคะความสัมพันธ์ครั้งใหม่แต่เราเห็นว่าชาวมังกรช่วงนี้นะคะรู้สึกว่าคุณมั่นใจมากนะคะว่าคุณอยู่ได้คุณสามารถทำงานสร้างอาชีพได้ด้วยตัวเองคุณสามารถมั่นคงได้ด้วยตัวเองคุณสามารถรวยได้ด้วยตัวเองนะคะนี่คือเขาฟ้องมาว่าชาวมังกรคุณมีความมั่นใจในเรื่องตรงนี้คุณก็เลยไม่ค่อยจะเปิดใจให้กับใครและคุณก็ระแวงด้วยนะคะ เย้ชัดเจนมากๆเป็นความรักครั้งใหม่เข้ามาค่ะนะคะ อาจจะอายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะ นะคะแต่เหมือนกับว่าคุณตั้งการ์ดไว้ล่วงหน้าเลยอะนะคะกลัวเด็กหลอกด้วยหรือเปล่าเอ่ยนะคะตรงนี้แหละคือประเด็นเขาบอกว่าชาวมังกรคุณกลัวเด็กหลอกนะถ้าเป็นอายุน้อยกว่าเข้ามานะคะมันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณระแวงนะคะคุณกลัวหัวใจตัวเองบอบช้ำคุณกลัวว่าต้องไปนั่งเปย์ใครไปนั่งดูแลใครอีกครั้งนะคะแต่เราเชื่อว่าเป็นความรักครั้งใหม่ที่คุณลองเปิดใจดูนะนะคะเนี่ยเขาบอกว่าคุณลองเปิดใจดูดีไหมนะคะเขาอาจจะ มองเห็นว่าคุณมีอะไรที่น่าค้นหาน่าสนใจน่าติดตามก็ได้ด้วยนะคะแต่ตัวตนของคุณอ่ะคุณบอกว่าคุณขอศึกษาคุณขอคุยไปได้เรื่อยๆก่อนคุณไม่ได้ศึกษาคุณไม่ได้รีบเร่งแต่คุณก็ไม่ได้ชี้ชัดนะคะคุณก็คุยไปได้เรื่อยๆแต่ก็ไม่ได้ไปเจาะจงอะไรประมาณนั้นนะคะ มาก่อนมีคนเข้ามาหาคุณนะคะแต่ถ้าเป็นเด็กกว่าเรามองว่าคุณตั้งการ์ดนะคุณกลัวโดนเด็กหลอกนะคะ แต่เด็กคนนี้แต่คนคนนี้ไม่ใช่เด็กคนนี้ค่ะแต่คนนี้ที่กำลังเข้ามานะคะเรามองว่า โอ้เขาอยากจะ ค้นหาอะไรบางสิ่งบางอย่างในตัวตนคุณน่ะนะคะต้องบอกแบบนี้นิดนึง ว้าวโอเค ถ้าคุณลองเปิดใจเขาบอกมาว่าคู่ของคุณกำลังเข้ามาแล้วนะคะเพียงแต่ว่าคุณมานั่งนึกถึงเรื่องราวในอดีตเรื่องราวในอดีตนี่แหละมันยังทิ่มแทงหัวใจของคุณอยู่เลยที่คุณยังไม่หลุดพ้นเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แต่อย่างน้อยๆเรายังเห็นว่าคุณยังเข้มแข็งมากขึ้นกว่าเดิมนะคะกับเอ่อแรกๆที่คุณโดนกระทำมานะคะเขาบอกมาว่าเร็วๆนี้ค่ะชาวมังกรนะคะชีวิตของคุณเนี่ย ว้าวโอเคเรามองว่าชีวิตของคุณอะนะคะคุณกำลังประสบความสำเร็จนะคะแต่ประสบความสำเร็จตรงนี้เรามองว่าเป็นไปในทิศทางการงานการเงินแต่เรื่องของความรักอะคุณตั้งการ์ดก่อนนะคะคุณยังไม่พร้อมเต็มร้อยนะ เพราะคุณไปคุณอาจจะเจ็บคุณอาจจะโดนเทกับเรื่องราวของความรักคุณอาจจะโดนคนรักเก่าโกงมาหลอกลวงมาปิดบังคุณมาทำอะไรไม่ซื่อสัตย์ต่อคุณมานะคะทำให้คุณระแวงด้วยแต่เราเชื่อว่าความรักครั้งใหม่เนี่ยเป็นความรักที่มั่นคง นะคะเป็นความรักที่ว่ามันจะค่อยๆซึมซับกันนะคะค่อยๆพัฒนาค่อยๆมั่นคงนะคะตรงนี้อย่าระแวงนะคะอย่าคิดว่าคนใหม่จะเข้ามาหลอกเหมือนคนเดิมนะคะ เปิดใจค่ะ เปิดใจให้กับตัวเองได้คุณไม่รักไม่เป็นไรแต่คุณเปิดใจได้อย่างน้อยๆคุณก็น่าจะรู้ตัวเองว่าตัวเองยังมีคุณค่าสำหรับคนอื่นอยู่นะคะตรงนี้ มาดูค่ะ อยากลืมเรื่องในอดีตให้หมดหมดจดซะก่อนนะคะเขาบอกมาว่าคุณปล่อยวางคุณปลงคุณอยากจะลืมเรื่องราวในอดีตให้สนิทซะก่อนนะคะหรือแม้แต่กระทั่งว่าคุณไม่อยากจะมีความรักอะอารมณ์ของชาวมังกรช่วงนี้ทำไมอารมณ์ของคุณเหมือนกับคนไม่อยากจะมีรักไม่ทราบได้นะคะแต่เราพอรู้สาเหตุตรงที่ว่าคุณไปนึกถึงคนเดิมนะคะเรื่องราวของคนเดิมอะมันเหมือนกับว่า มันเป็นหนามยอกอกในใจคุณนะคะว่าคุณยังเจ็บช้ำน้ำใจไม่หายเลยตรงนั้นนะคะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ค่อยพร้อมที่จะเปิดใจหรือคนใหม่เข้ามาคุณรู้สึกว่าเฉยชาก็ได้ด้วยคุณรู้สึกว่าคุณไม่มีอารมณ์ตอบตอบสนองนะคะตรงนั้นแต่ลองเปิดใจค่ะมาแล้วจ้ะคู่มาแล้วนะคะวันใดก็ได้นะคะว้าวขึ้นมาสองสำรับตรงกันเลยนะคะบอกแบบนี้นิดนึงว่าสองสำรับตรงกันตรงที่ว่าชาวมังกรค่ะนะคะถ้าไม่ได้บอกถ้าไม่ได้มองเรื่องคู่ไม่ได้มองเรื่องความรักชาวมังกรช่วงนี้คุณมีโชคใหญ่ คุณมีความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานโดยเฉพาะเรื่องของการเงินนะคะแต่ถ้าบอกว่าเป็นเรื่องของความรักคุณจะได้คู่รักที่ดีคู่รักที่ เรามองว่ามีฐานะเรามองว่ามีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีนะคะตรงนี้เพียงแต่ว่าคุณต้องยอมเปิดใจนะคะ เร็วๆนี้ค่ะมีเรื่องราวที่คุณต้องตัดสินใจแล้วแหละเขาบอกมาว่าอยู่ที่คุณจะตัดสินใจมองอนาคตหรือเปล่าเพราะอนาคตอ่ะ แสงสว่างอ่ะอยู่ปลายอุโมงค์เท่านั้นเองอยู่ที่ว่าคุณอ่ะจะตัดสินใจได้ไหมนะคะนี่คือเขาแนะนำมาแบบนี้นะคะของชาวมังกรโอเคค่ะอนาคตอยู่ที่คุณคนเดียวแล้วนะคะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ คลิปนี้ของชาวมังกรก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะคะชาวมังกร การงานการเงินของคุณกำลังมานะคะกำลังมีความมั่นคงกำลังอยู่ในจุดพีคของคุณในชีวิตของคุณก็เป็นไปได้ด้วยนะคะแต่ถ้าไม่ใช่เรื่องของการงานการเงินเราก็มองว่าคนโสดคุณได้คู่คู่รวยนะคะคู่สมฐานะคุณสมเกียรติคุณไม่ได้ทำให้คุณน้อยหน้ากว่าใครนะคะลองเปิดใจสักนิดนึงนะคะอลองเปิดใจให้ตัวเองดูบ้างนะคะตรงนี้ที่เกิดขึ้นโอเคค่ะคุณค่าของคุณยังมีกับคนอื่นอีกตั้งมากมายนะคะคลิปนี้ของชาวมังกรก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ไว้ติดตามคลิปดวงความรักของธาตุดินค่ะคลิปนี้ก็ ขอให้ชาวมังกรรักษาสุขภาพให้ดีๆนิดนึงนะคะชาวมังกรระวังสุขภาพคนในครอบครัวนะคะระวังนิดนึงค่ะคลิปนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ